สปริง เลยเอาใจช่วยสุดๆมากเอเลนกระโดดดีมากเลย วันนี้เราก็มารีวิวเอเลนกันนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหมอเองนะครับ วันนี้นะครับหมอจะมาอัพลูกคนที่สามของหมอขึ้นเก้าดาวกันนะครับผมนั่นคือ Brown อนูบิสนะครับโหจริงๆเราได้มานานแล้วนะ ประมาณแปดเดือนแล้วนะ กว่าจะอัพได้โอ้หากบยากมากนะ อ่ะทำไมถึงเรียกว่าลูกคนที่สามนะครับ ผมมี ลูก Brown สามตัวครับ ตัวนี่ลูกคนแรกจะเป็น Brown มายากลครับ แล้วก็ Brown ตำนานล็อกหรือ Brown ล็อกลูกคนที่สองครับ แล้วก็ Brown อนูบิสลูกคนที่สามครับ นี่แต่บ้านนี้จะรักลูกคนกลางมากกว่านี้ <laughs> อวยลูกคนกลางพิเศษนะบ้านนี้ ครับค่าโปรไฟล์จะมีประมาณนี้ครับ เป็นพลังโจมตีสามล้านนะครับ แล้วก็เลือดร้อยล้านนะครับ ถึงว่าจะเป็นเก้าดาวก็จริงแต่ก็ต้องมานั่งลุ้นอีกนะ ว่าเราจะได้อันไหนนะ แต่ดีสุดมันก็ต้องร่างโคนบวกนะอ่าร่างโคนบวกซะด้วยนะ จริงหลงเสน่ห์ก็ได้ ไม่อยากยังไม่อยากใช้ใบ นี่มีทั้งสามใบนะยังไม่ได้ใช้เลย รอบนี้ก็ไม่ได้ใช้ครับผมไปไปอัปเกรดกัน เฮ้ย โอ้ยได้เห็นภาพนี้แล้วทีอยากเห็นแบบ เป็นกรอบสีทองมานานแล้ว ที่นานนี่ไม่ใช่ว่าอัพกบนานนะครับ ผมหาเนี่ยยากมากเลย พาร์ทก็ไม่ได้เติมตั้งสองสามเดือน นะครับ ไปกันเลย สำหรับอนุบิสเก้าดาว ความสามารถใหม่ร่างโคลนไป ผมไม่ต้องหาของเล่นหรอก นี่ <laughs> ก็อยากจะหาอะไรที่มันเกี่ยวกับร่างโคลน จะเล่นโคลนก็ไม่ได้ ไป สปริง โอ้ ได้เป็นฟื้นฟูได้ธาตุนะ นี่เราอยากได้อันนี้ข้างๆกันเลยอ่ะ มา ใช้ตั๋วกันต่อครับผม นี่นึกว่านึกว่าจะได้ได้ดองไว้ต่อแล้วเนี่ยโถ่ไป ตั๋วใบแรกครับ เปลี่ยนความสามารถ ล้างโคนล้างโคนโอ้ โอ้โหแล้วไปอย่างเร็วเลยนะ สู้ต่อเว้ย สู้ต่อ ไป โหสองใบเลยอะใบที่สอง โอเค หยุดแค่นี้ก่อน ผมที่ ผมจะอยู่ที่ต่อต้านหลงเสน่ห์ก่อนนะครับผมไม่ไหวแล้ว อันนี้เก็บไว้ฉุกเฉินก่อน โอเคครับผมตอนนี้น้องยังเป็นเวลหนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวผมไปอัพให้มันเป็น ร้อยหกสิบก่อนนะ หมดคลังแน่เลยงานนี้ ตัวฉัน โอเคครับผมมา อัพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นร้อยหกสิบนะครับผมตันแล้ว ยังไม่ตันหรอกไปได้อีกใช่ป่ะ เออร้อยแปดสิบแต่ไม่มีกบนะ ตอนนี้เอาเป็นร้อยหกสิบไปก่อนนะครับ เห็นได้ชัดนะครับ ถ้าเอามาเปรียบเทียบกันก็จะประมาณนี้นะ การโจมตีจะเพิ่มมาประมาณหนึ่งแสนนะครับ ส่วนเลือดนี่จะเพิ่มประมาณสองแสนส่วนเกราะเพิ่มมาประมาณสามหมื่นป่ะถ้าผมจะไม่ผิดเอส่วนแรกก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งพันสี่สิบเอ็ดนะครับ จากแปดร้อยแปดสิบแล้วก็ ระยะเวลาสร้าง Ranger นี่ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะ เป็น แปดจุดศูนย์ วินะ ถ้าอยากจะให้มันลดก็ต้องใช้กบอัพใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้ต้องใช้แบบนี้ไปก่อน เออ แต่เมื่อกี้ถ้าสังเกตมันมาจากตรงนี้ก่อนใช่ไหม ก็ไปนี่ แล้วก็มานี้ อืมนั่งคิดมามันไม่น่ามาซ้ำหรอก มันมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแล้วอะแล้วก็มานี่ อันที่สี่ต้องเป็นร่างโคลนครับ ซึ่งร่างโคลนมันก็ดีที่สุดแล้วเนาะ เจ๋ง <laughs> ยังดีที่มันไม่ไปซ้ำนะ อย่างน้อยอ่ะเรายอมยอมใช้ใบเยอะอะเพื่อความแข็งแกร่งที่แท้จริง เย่ มาครับผมไป เอาลูกคนที่สามแล้วก็ลูกๆคนอื่นนี่ไปลงสนามกันเลยดีกว่า โอเค เพิ่งลงแรงพอดีมาได้เวลาขึ้นแล้ว เพราะเหลือเกินกว่าจะหาเจอ เราลองมาไฟทีมนี้ดีกว่านะ ของเขาเป็นอนูบิสแม็กด้วยนะครับ แต่ของผมยังยังไม่แบ็กนะ ไป แล้วก็มีเจมืดอีกตัวหนึ่งที่น่ากลัว ไป อืม สู้เขาลูก เองมันลูกพ่ออยู่แล้ว อย่าไปกลัว น่าเห็นปะปล่อยมาสองตัวด้วยนะ อ่า เจ๋งน่าคน ผมไม่ได้ตั้งปุ่มอะไร ผมคงต้องเอาเมาส์กดอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ถึงมันจะช้าก็เถอะนะ เจ๋งเมาส์กดคลิกรัวๆเลย ทำเป็นเล่นลงศพแล้วก็ มีนะ กดน้ำแข็งก่อน ผมกลัวน้ำแข็งมากนะ ต้องกดโล่กันเลย ไม่รู้เป็นไรนะ ชอบล้มเพราะน้ำแข็งทีมผมอะ อยู่ในช่วงบ่นแล้ว ขอบ่นแบบความส่วนตัว แล้วดันคืนครับผมเอามิสไซล์ไปเปี้ยง เฮ้ยไหว อย่างนี้ไหว เออดูดีขึ้น จากใจคนใช้เลยรู้สึกมันดูดีขึ้น ตอนเป็นร่างม่วงนี่แบบเหมือนผมเอามาเล่นร้านแอร์แท็กยังไงก็ไม่รู้ <laughs> แต่อย่างนี้พอมีลงศพนานนะ อยู่นานมากเลยรู้สึก โอ้โหไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นลงศพเดินอย่างนี้มานานมากปกติร่วงง่าย อวยเก้าดาวสุดๆเลยตอนนี้อวยเก้าดาว นะครับผม missile เม็ดสุดท้ายเปี้ยง อ่าชนะนะ ขึ้น master ยัง โอเค น่าลองของปะ ทุกคนว่าน่าลองของไหม ผู้เอมิเลียเลมแม็กเนี่ย เก้าดาวแม็กด้วยนะ ตัวอื่นๆอีกเต็มเลยไปลอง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  ได้ test การรับ damage ของลูกคนที่สามแล้วด้วย แล้วแล้วก็ลูกคนที่หนึ่ง นะครับ โอ้ยแล้วคนออกสองตัวเลย มาพร้อมกันนะ เออลงศพพร้อมกัน แต่ลงศพล่วงล่วงไปแล้วล่วงหมดเลย มาลงศพเซตใหม่มา อุ้ย ไม่ล้มอีกนะในกาปู่นี่ก็ถึกเหมือนกันนะเนี่ย โดน damage ลูกเราไปไม่เป็นไรเลย งานเข้าแล้วครับ ผมจะพาแบบ combo ใส่นะไป โหโดนตัวอื่นเล่นงานนะคุณ ปิ้วเฮ้ยเอเลนออกมารับ ตายแล้ว โอ้ยหนืดจัดโอ้ย โอ้ย ไม่ใช่แบบนี้ดิเออนี่เออนี่มามา เซตเนี้ยแหละ เพิ่มแรกกี่ตัวเนี่ย เพิ่มแรกห้า เพิ่มแรกพันห้าตัวนะครับผม แล้วก็มีตัวหนืดแล้วก็มีแร่หนืดนะ ลอง ลองลอง มา ตัวแรกพันเริ่มมาแล้วมาสองสามตัวนะ ขอบคุณคุณนิติแล้วก็ใครก็ไม่รู้มาช่วยนะครับ เออเออรัดแอคแท็กกันรัวๆ <laughs> เขาก็ผมกระจายเลยอ่ะโหรู้สึกเห็น ranger ตัวเองอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ นี่เนี่ย มีโล่นี่นะ ทุกคน มันหลุดเว้ย <laughs> เฮ้ยมันหลุดเฉยเลยอ่ะกำลังมันๆอ่ะ อะไรอ่ะแพ้เลยเหรอแพ้เงี้ยนะ โอ้โห มันหลุดกระทันหันนะ เฮ้ยเมื่อกี้มันจริงนะ มา ไปรอบนี้แหละเจอดัดด้วยยอด ไม่ได้นะ ทีมแรกนะครับทีมนี้ เพิ่มแร่เพิ่มแร่พันสามตัว เมื่อกี้กำลังดูเดือดเลยอะ เรากำลังแบบโถมใส่บ้านเขาอะ จนโถมไม่ถามโปรแกรม มาลงศพยังอยู่นะครับ โอเคลงศพไปแล้วลงศพแรกของเราแล้วก็เหลือลงศพอีกบึ้มเลย นี่ อ่าขอบคุณคุณบิ๊กกุ๊กนะครับผมส่งมาช่วยด้วยนะเรนนี่เก้าดาว โอ้ส่งมาช่วยกันเต็มเลยเอาใจช่วยกันสุดๆอ่าเอเลนกระโดดดีมากเลย วันนี้เราก็มารีวิวเอเลนกันนะครับ เริ่มแล้ว เริ่มเยอะแล้วเริ่มใจไม่ดี ดันเขาเข้าไปลูกอย่าเยอะเกินตัว รีบจบได้ก็ยิ่งดี วันๆแล้วนี่ก็ใกล้รีแล้วด้วยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โหจนเหนื่อยเอ้ย เอ มา ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับมีกิววอลพอดีนะ กิววอลอันดับผมก็อยู่ที่อันดับ สองร้อยสี่สิบสามนะครับผมเจอกับสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดไหนดูป้อมผมสิ อ่าไม่ไปป้อมหนึ่งโดนตีไปหกรอบ อย่างว่าแหละมันเพิ่งผ่านไปสามชั่วโมงครึ่งเอง อ่าส่วนเราก็จะตีป้อมนี้นะครับผมเป็นป้อมหลักนะ อืมตีป้อมล่างป้อมบนอย่างละหนึ่ง <laughs> คิดแล้วไม่ออกแล้วก็ไม่มีใครวางแผนให้ก็ประมาณนี้ครับ หาตัวกันนะโอเคครับไป ลองเทสอนูบิสเก้าดาวในโหมดนี้กันนะครับผมว่าจะยืนได้นานแค่ไหน นะเพราะว่าเขาจะยืนคนเดียวนะ เอ้า ล่างคนไม่ออกแต่ล่างคนบอลล็อกออกอ่ะ ตึม มันไปเล่นบอลล็อกเอาเรื่องนะเนี่ย เฮ้ย ทำไมหันกลับมาทางเนี้ย <laughs> เฮ้ยหันกลับไปหันกลับไป หันไปไปลูก เออนี่เป็นไงโดยโดยเอลิสผลักมาแล้วก็ หายลำนำตรงนี้พอดีกลายเป็นข้อดีนะ แล้วตรงนี้ว่าไง เอตัวบินเรา เดี๋ยวให้หมัดรู้จักการไหมครับ อ่ะ นี่รอบนี้ง่ายรอบนี้ง่าย ไปปล่อยแล้วข้างหลังมันอะโอเค จัดการหมดหรือยังลูกสวย ช็อกเลยอนูบิสอนูบิสทางหลังเมื่อกี้ โดน skill ลำนำเย้ายวนนะครับผม เขาเลยแปรพักสักแป๊บนึง แล้วเขาก็กลับมา โอเคมาเราลองมาตีข้างบนมากดีกว่านะครับ เมื่อกี้อาจจะแบบสามตัวแรกหรือว่าตัวอื่นๆเขาอาจจะออกมาไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ปะ ข้างบนนี่แหละ น่าจะเห็นชัด ไป ไม่บาเราจะตายอ่ะเฮ้ยผมลืมปล่อยตัว เออลงศพมาแล้ว เห็นปะ เป็นข้อดีของลงศพเห็นชัดเลยนะเมื่อกี้ รีวายเขา skill มานะครับผมแต่ไม่ถึงตัวข้างหลังนะเพราะว่าลงศพเราเนี่ยบังไว้อยู่ แบบมันกระจายมาสองอันน่ะดูดิ บังโหดเวอร์ นี่มันตีป้อมไปด้วยชก อ้าว โดนซูชิว่ะ โอ้โหบาวผมนิ่งเลยโอเคครับผมก็ชนะไปอีกรอบนึงนะ ไหนๆก็เข้า guild war นะครับขอพูดเรื่องกิลหน่อยเนาะขอโปรโมทหน่อยนิวครับผมเป็นกิลของผมเองนะครับแล้วก็มีบิ๊กกุ๊กกุ๊กอยู่ด้วยนะนะเป็นหัวกิลกับรองกิลนะครับผมถึงหน้าตาจะดูไม่เหมือนหัวกิลสักเท่าไหร่นะ มาชิกตอนนี้ก็มีสี่สิบเก้านะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าว่างหนึ่งหรอกจริงๆว่างอีกเยอะเลยแต่ผมไม่ได้เตะนะ ก็อย่างที่ว่าครับหายเกินเจ็ดวันผมก็เตะนะครับ เจ็ดวันเลยนะเออแต่ถ้ามันเยอะจริงๆก็จะเพิ่มเป็นแบบสามวันห้าวันสามวันนะครับผม กลัวตัวเองโดนเตะด้วยนี่แหละเลยให้มันหลายๆวันหน่อย หยอกหยอกหยอก หลายตัวเลยที่อันนี้ผมก็อยากทำแต่แบบ กบม่วงยังไม่ครบเลยอะเนี่ยผมยัดไปแล้วนะสิบสองตัว <laughs> ไม่รอยี่สิบอะคือแบบได้มาปุ๊บผมก็ยัดเลย ถ้าอยากจะให้น้องไม่เฉยฉายไวๆ ทำไมมันเหมือนอันเมื่อกี้จัง อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมกับบาวสายถึกคอมโบตัวหนืดตัวนี้นะครับผม อ่ะทุกคนใช้แล้วเป็นไงก็บอกผมด้วยนะหรือว่าผมควรปรับทีมยังไงใส่ของยังไงก็แนะนำผมได้นะเพราะผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับ